สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ EPP by Peak Sport Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมก็นำรองเท้ารุ่นที่ทุกคนอรอคอยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ Peak Team Lightning นะครับ Tony Parker นะครับ Peak Team Lightning Tony Parker นะครับ กล่องก็ออกแบบมาได้สวยงามเลยครับ ถือว่าการรอคอยนะครับ มาดูด้านในกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ Peak Team Lightning นะฮะ Tony Parker นะครับ สีขาวนะครับ ดูรอบๆนะครับ ดูรอบๆก่อน นี่นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยทีเดียวนะฮะ สวยทีเดียวนะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของโลโก้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมี ลวดลายนะฮะ เป็นเหลือบๆนะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ จะมีลวดลายเหลือบๆนะครับ อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ หน้าผ้าในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีการใช้ เทคนิคที่เรียกว่าใช้ความร้อนนะครับ ในการเชื่อมวัสดุเข้าด้วยกันนะครับ ก็ทำให้ ลดน้ำหนักของตัวรองเท้านะฮะ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศนะครับ อยู่โดยรอบนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cool Free นะครับ ช่วยในการระบายอากาศนะครับ ช่วยในการระบายอากาศนี่ครับ ไล่มาข้างหน้านี้นะครับ ในการระบายอากาศนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็จะเป็นหนังที่มีลักษณะเป็นความ เป็นเงานะครับ มีความมันนะครับ บวกกับโลโก้ของโทนี่พาร์เกอร์นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ ไล่มาตรงลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยี Cool Free จุดหนึ่งนะครับ ที่ช่วยระบายอากาศนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นลายตะข่ายนะครับ ไล่มาจนถึงด้านบนนะครับ ที่เป็นโลโก้ Peak นะครับ ซึ่งตรงลิ้นตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกแบบให้มีความหนานะครับ เห็นว่าจะบางนะครับ แต่ว่าก็จะมีการบุฟองน้ำด้วยนะฮะ ก็ทำให้ใส่สบายนะครับ จะไม่กัดเท้านะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตรงส่วนส้นเท้านะครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังที่มีความมันนะครับ โดยรอบนะครับ ไล่มานะครับ จากโลโก้ Peak ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังที่มีความมันนะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดลายนิดนึงนะครับ ที่จะมีใช้วัสดุเป็นยางนะครับ ที่ทำขึ้นมาเป็นลวดลายนะครับ ไล่มานะครับ อ่าแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมี แผ่นพลาสติกแข็งนะครับตรงนี้นะครับ เสริมเข้ามาตรงนี้นะครับ เสริมความแข็งแรงของส่วนของส้นเท้านะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำให้เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีขาวนะครับ ดูเด่นขึ้นมานะฮะ ในส่วนของส้นเท้าตรงนี้นะครับ จะมีเขียนคำว่า gradient dual นะครับ gradient dual ก็คือระบบรองรับแรงกระแทกแบบใหม่นะครับ ที่ทาง Peak ได้ได้ออกแบบขึ้นนะครับอ่าก็จะมาแทน Fusion ทรี อันเดิมนะครับ ซึ่ง gradient gradient dual นะครับ ก็จะ <coughs> ดีไซน์ให้มีการรองรับแรงกระแทกณจุดที่เราลงน้ำหนัก นะครับ เป็นจุดๆของฝ่าเท้านะครับ ทั่วทั้งฝ่าเท้านะครับ ไม่เฉพาะตรงส้นเท่านั้นนะครับ จะมีทั่วทั้งฝ่าเท้าเลย นะครับ อ่าก็จะเป็น gradient dual นะครับ ซึ่งอ่าผมก็จะให้ดูอันนี้นิดนึงนะฮะ ซึ่งผมถอดออกมานะครับ นั่นก็คือแผ่นรองรองเท้านะครับ อ่าแผ่นรองรองเท้าก็จะมีความหนาแล้วก็มีความนุ่มตามแบบฉบับของ Peak นะครับ แล้วก็ลวดลายตรงนี้นะครับ ลวดลายตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ gradient dual นะครับ ซึ่งกระจายรองรับแรงกระแทกและกระจายแรงนะครับ ตามจุดที่เท้าเราลงน้ำหนักนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ตรงนี้จะมีลายเซ็นของโทนี่พาร์เกอร์ด้วยนะครับ โทนี่พาร์เกอร์หมายเลขเก้านะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าจะเป็นลอนๆนะครับ เป็นลอนๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ออกแบบมาให้รับกับรูปเท้านะครับ ก็จะเพิ่มความสบายในการสวมใส่ด้วยนะครับ อันนี้ให้แผ่นรองนะครับ คราวนี้ เราก็มาดูในส่วนพื้นนะครับ ส่วนพื้นเนี่ยรุ่นนี้จะออกแบบมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ลายลวดลายของ Herringbone นะครับ เทคโนโลยี Easy Move ที่มีการแบ่งส่วนของรองเท้านะครับ อ่าแล้วก็มี Foot Hole นะครับ แผ่นพลาสติกแข็งตรงนี้นะครับ ป้องกันการบิดของรองเท้านะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ อ่าถ้าที่ผมลองสวมใส่ดูนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความ หนึบเป็นพิเศษนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเบรกเอียดเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะฮะ พื้นที่มีลวดลายแบบนี้นะครับ ก็ จะทนปูนด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับก็จะมีปีกที่ยื่นออกมานะครับ เพิ่มความ เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวนะครับ ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะ นี่ก็คือ Peak Team Lightning นะครับโทนี่ปาร์เกอร์นะครับ สีขาว ครับ อันนี้ผมมีอีกสีหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาในร้านช่วงนี้นะครับ ก็คือ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นสีดำนะครับอันนี้เราก็ลอง ดูนะครับว่าใครชอบสีขาวหรือสีดำนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ พื้นก็จะเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ Peak Team Lightning Tony Parker นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ